เมื่อสิบห้าวันก่อน พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประชวรพระอาการหนัก ต้องเข้ารักษาด่วนที่โรงพยาบาลจุฬา พระบรมวงศานุวงศ์และองคมนตรีทุกพระองค์ เข้าเฝ้าและทรงอวยพรให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงหายป่วยโดยเร็ว มีเพียงท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏเท่านั้นที่ไม่ได้มาและไม่มีกิจกรรมถวายพระพรส่งถึงพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เท่าที่ทราบท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏได้แสดงทัศนะต่อในหลวง เจ้าคุณพระสินีนาฏทูลเกล้า รัชกาลที่สิบ อนุญาตให้กลับจากเยอรมนีตรงไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อเข้าเฝ้าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา แต่รัชกาลที่สิบทรงปฏิเสธคำขอนี้อย่างไม่ไยดี ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงรับสั่งว่าการปรากฏตัวของเจ้าคุณพระสินีนาฏในครั้งนี้ จะทำให้คนไทยเข้าใจผิด ในหลวงทรงโปรดให้เจ้าคุณพระสินีนาฏไปถวายพระพรพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ณ เยอรมนี โดยไม่ได้ประกาศออกสื่อ เจ้าคุณพระสินีนาฏถูกกล่าวหาว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อกษัตริย์ และมีการกระทำหลายอย่างที่ขัดต่อพระราชโองการของพระนางเจ้าสุทิดา เนื่องจากความทะเยอทะยานส่วนตัว หลังจากที่เจ้าคุณพระสินีนาฏขัดคำสั่งหลายครั้ง เจ้าคุณพระสินีนาฏล่วงละเมิดพระราชอำนาจ แม้แต่เจ้าคุณพระสินีนาฏบางครั้งก็ทำเกินหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมและงานต่างๆของราชวงศ์ไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด ทำลายภาพลักษณ์ของราชวงศ์ในสายตาคนไทย จึงเห็นได้ว่าแม้ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏจะอยากกลับประเทศไทยมาก และไปโรงพยาบาลจุฬาเพื่อเยี่ยมพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา แต่รัชกาลที่สิบไม่ทรงรับไว้ รัชกาลที่สิบทรงรับสั่งว่ายังไม่ถึงเวลา